ชมดอกนางพญาเสือโคร่งขุนช่างเคี่ยนเชียงใหม่ดอกสีชมพูเต็มยอดดอยปุย ใครที่แวะไปเที่ยวเชียงใหม่ช่วงนี้นะคะ บอกเลยว่าห้ามพลาดกับดอกนางพญาเสือโคร่ง ดอกสีชมพูที่มีความคล้ายกับซากุระนะคะกำลังเบ่งบานเต็มยอดดอย ชวนให้นักท่องเที่ยวได้ขึ้นไปสัมผัสอากาศหนาวและถ่ายรูปดอกไม้สีชมพูกันค่ะ สำหรับขุนช่างเคี่ยนนะคะ มีชื่อเรียกเต็มๆว่าสถานีวิจัยและศูนย์ฝึกอบรมเกษตรที่สูงขุนช่างเคี่ยน ตั้งอยู่ที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ การเดินทางไปยังขุนช่างเคี่ยนนะคะ สามารถขับรถมาทางถนนห้วยแก้วผ่านหน้ามหาวิทยาลัยเชียงใหม่และขับตรงไปขึ้นดอย ผ่านวัดพระธาตุดอยสุเทพและดอยปุย ซึ่งตามทางนะคะ ก็จะเจอกับสถานที่ท่องเที่ยวมากมายให้แวะชมแวะเที่ยวกันค่ะ หากเริ่มจากหน้ามหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ จะใช้เวลาประมาณ ห้าสิบ นาทีในการขึ้นไปชมค่ะ ช่วงเวลาน่าเที่ยวของขุนช่างเคี่ยนนะคะ สามารถเที่ยวได้ตลอดทั้งปีเลยค่ะ แต่หากอยากมาเจอกับดอกนางพญาเสือโคร่งนะคะ แนะนำให้มาช่วงเดือนมกราคมค่ะ ดอกไม้เนี่ยจะเบ่งบานสวยที่สุด สำหรับใครนะคะที่กำลังหาที่เที่ยวเชียงใหม่ในช่วงต้นปีแบบนี้ อย่าลืมไปขุนช่างเคี่ยนกันนะคะ ชมดอกนางพญาเสือโคร่งสวยๆกันค่ะ ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Bugaboo.TV กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆใน Bugaboo.TV ค่ะ